ค่ะสวัสดีค่ะทริปนี้เรามาชมความงามของใบด่างนะกันนะคะ ดูดอกสวยงามมากแต่เดี๋ยวค่อยดูนะคะว่าเขาชื่อต้นอะไร หูดอกสวยมากเลยอะค่ะมีสองดอกเห็นไหมคะ โอ้ งดงามมากเลยอะค่ะข้างในก็จะเป็นหงอนแบบนี้ค่ะแต่มองไกลๆก็เหมือนกุหลาบนะดอกกุหลาบดอกนี่จะแทงออกมาจากก้านใกล้ๆยอดเลยนะคะก็ความยาวก็เหมือนก้านใบเลยนะคะเขาจะแทงขึ้นมาสวยงามมากค่ะก็ใบจะเป็นสีอย่างนี้นะแต่พอดีเรายังไม่รู้ว่าต้น อะไร พอดีมาบ้านน้า สวยมากค่ะ ใบจะเป็นสีนี้นะคะ ค่ะ โอ้ดอกออกตีคู่เลยอะแต่คนละก้านนะคะเนี่ย สวยมากค่ะตีคู่ งดงามมาก ก้านเป็นก้านอุ้มน้ำนะคะเนี่ยเขาจะอุ้มน้ำชอบดินชื้นนะคะลักษณะชอบดินชื้นแล้วก็เวลาเราคัดหน่อก็จะแยกกอแบบนี้ค่ะค่ะ ก็วันนี้เรามาดูดอกกันนะมีสองดอกค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เหมือนดอกกุหลาบเลยสีขาวนวลมาก เขาจะหุ้มเกสรอยู่ข้างในนะคะ ค่ะ งดงามมากเลยค่ะ โอเคนะคะ